สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวงงานเงินความรักประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ NHOINA หน่อยแน่ค่ะมาดูพลังงานของชาวกรกฎนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ พลังงานของคุณคีนะคะ เหมือนกับว่า มีสิ่งสำคัญอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เห็นช่องทาง ได้ไขปัญหา ได้ผ่านอุปสรรค หรือรู้ความลับอะไรบางอย่างนะคะ กุญแจตรงนี้นะคะ หรือมีใครที่เข้ามาไขกุญแจนะคะ เปิดประตูหัวใจของคุณก็ได้ คีนะคะ หรือคุณเจอกับคนที่เป็น key person เป็นบุคคลสำคัญที่จะเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนหรืออุปถัมภ์คุณนะคะ แมนนะคะ อาจจะเป็น เจ้านายเป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือเป็นคนรักของคุณนะคะ มาพร้อมกับเอหัวใจด้วยนะคะ เข้ามามอบความรักมอบความปรารถนาดีหรือให้ความช่วยเหลือกับคุณนะคะ ชาวกรกฎ ส่วนอีกใบหนึ่งคุณได้น้องหมีนะคะ แบร์นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าชาวกรกฎเองนะคะ คุณมีความหนักแน่น คุณมีความมั่นคงนะคะ เหมือนสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณรู้แล้วว่าคุณจะไปต่อทางไหนนะคะ คุณจะทำอย่างไรกับชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้ พลังงานขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะ ขอดูพลังงานของคุณจากไพ่ของโอ้โหเซน <laughs> นะคะ ขอดูพลังงานจากไพ่ทาโร่อันนี้จะพิเศษแตกต่างจากทาโร่แบบอื่นๆนะคะ พลังงานใบแรกคุณได้ courage นะคะ ความกล้าหาญนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะ มุ่งมั่นนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ คุณกำลังเห็นทางสว่างแล้วนะคะกำลัง เหมือนกับมีการประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะ แล้วกำลังไปต่อกับความสำเร็จในขั้นต่อๆไปของคุณนะคะ ชาวกรกฎนะ ต้องกล้าเปิดใจนะคะ ต้องกล้าเปลี่ยนแปลง ต้องกล้าทำอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยทำ ต้องก้าวข้ามผ่านความกลัวของคุณให้ได้นะ ชาวกรกฎนะคะ courage นะคะ กล้าหาญนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคและความสำเร็จจะเป็นของคุณ คุณได้ไพ่ของหมายเลข3นะคะ experiencing นะคะ คุณกำลังจะใช้ประสบการณ์อะไรบางอย่างของคุณเองในการที่จะไปต่อกับความสำเร็จของคุณ หรือว่าคุณกำลังจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ ที่สร้างความชำนาญ สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับคุณนะคะ คุณอาจจะถูกเทรนถูกส่งไปอบรมหรืออะไรหรือบางคนกำลังเรียนจบแล้วก็ฝึกงานอยู่นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับประสบการณ์การเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือคุณได้ทำงานร่วมกับคนที่เก่งมีความเชี่ยวชาญมากๆแล้วคุณได้เรียนรู้จากเขามากๆเลยก็ได้นะคะจนคุณรู้สึกว่าคุณเห็นทางอะไรบางอย่างจากการที่คุณพัฒนาตัวเองขึ้นมาจากประสบการณ์ในการเรียนรู้ที่ผ่านมาของคุณเพื่อให้คุณเนี่ยกำลังจะแตกยอดนะคะออกไปสู่สิ่งที่คุณกำลังจะคิดบูรณาการมันขึ้นมาเองก็ได้นะคะ หรือบางคนตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับอะไรบางอย่างนะคะหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับชำนาญการหรืออะไรบางอย่างนะคะไพ่ของ experiencing ตรงนี้ อีกหนึ่งใบนะคะ burden นะคะอย่างไรก็ตามอาจารย์รู้สึกว่าชาวกรกฎเองนะคะคุณมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ค่อนข้างที่จะ มากมายหลายอย่างนะคะบางคนทำงานแล้วต้องดูแลหลายหน้าที่ รับภาระ ดูแลลูกน้องนะคะประสานงานกับคนอื่นนะคะหรือบางคนต้องรับภาระดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยก็ได้นะคะเพราะนั้นภาระอะไรบางอย่างที่คุณต้องแบกเอาไว้มันค่อนข้างหนักนะคะแต่คุณกำลังจะพยายามนะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ college แล้วก็ experiencing ตรงนี้นะคะในการที่จะใช้ประสบการณ์ของคุณเองในการที่จะแตกอะไรออกมานะคะให้มันเป็นสิ่งที่เป็นของตัวคุณเองบางคนที่เป็นลูกน้องเขามานานแล้วนะคะทำให้เขารวยมามากแล้วคุณมีความเชี่ยวชาญชำนาญแล้วคุณอาจจะเหมือนกับว่า college กล้าหาญกล้าเดินออกมาจากตรงนั้นนะคะอยู่แล้วมันเหนื่อยแล้วก็ทำให้คนอื่นรวยแล้วตัวเองไม่รวยสักทีนึงนะคะอาจจะออกมาหาทางทำอะไรบางอย่าง หรือทำธุรกิจทำอะไรบางอย่างควบคู่ไปกับงานประจำของคุณก็ได้นะคะเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเพราะว่าเหมือนคุณมีความเก่งมีความสามารถที่หาตัวจับได้ยากแล้วนะคะเพราะนั้นบางทีอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องกล้าที่จะก้าวออกมาทำอะไรเพื่อเป็นของตนเองนะคะ นะลองดูนะคะลองพิจารณาดูให้ดีนะคะชาวกรกฎเดี๋ยวยังไงเรามาดูพลังงานจากไพ่ทาโร่อีกทีหนึ่งนะคะวันนี้จะใช้พลังงานของไพ่ Aster Tarot นะคะ เดี๋ยว จัดที่นิดนึงนะคะอาจจะต้องใช้พื้นที่ตรงนี้มาดูพลังงานของชาวกรกฎกันต่อนะคะ ใบและว้าว The Fool นะคะ คุณอาจจะปลดแอกตัวเองก็ได้นะพลังงานที่ขึ้นมาแล้วชี้เห็นว่าบางทีคุณอาจจะอยากเป็นอิสระจากอะไรบางอย่างนะคะจากภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่ทำแล้วเหมือนทำให้คนอื่นเขาได้ดีแต่คุณไม่ได้ดีสักทีนึงอะนะคะ The Fool การออกมาเป็นอิสระ การออกมาทำ อาชีพอิสระนะคะ ออกจากงานประจำถึงจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่ดูสิ คุณมีความสุขมากเลยนะ ชาวกรกฎนะคะ เสี่ยงแต่มีความสุขแล้วก็มีเวลาเป็นตัวของตัวเอง มีเวลาเป็นของตัวเองนะคะ ได้เป็นตัวของตัวเองด้วย แล้วก็ได้มีเวลาอยู่กับน้องหมา ได้มีเวลาผจญภัยไปในโลกกว้างนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยในการริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ในการเริ่มต้นธุรกิจการงานของคุณที่เป็นอาชีพอิสระ แต่ว่าเหมือนคุณแฮปปี้กับชีวิตนะคะ โอ้ยสองถ้วยมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะ ชาวกรกฎ อาจจะเป็นคนรักคนที่เขารักคุณอย่างแท้จริง คนที่เขารู้สึกว่า คุณเหนื่อยมามากแล้วนะคะ เนี่ย burden อ่ะ โอ้แบกใครนักเนี่ย <laughs> นะคะ แบกเจ้านายเหรอนะคะ แบกเจ้าของกิจการนะคะ แบก <laughs> ลูกหลานของเขา สัตว์เลี้ยงของเขานะคะ ดูสิ แบกคนที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ริ้วล้อของเขาด้วยหรือเปล่านะคะ เขาสั่งคุณก็ทำอย่างเดียวเลย โอ้โห burden ตรงนี้นะคะ นะ อาจจะเป็นอิสระจากตรงนี้ก็ได้นะคะ พลังขึ้นมาแบบดูมันชัดเจนมากๆหรือมีการเดินทางไกลไปเรียนต่อไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ มีคนที่รักคุณช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือเป็นคนรักของคุณที่เข้าใจสถานการณ์ของคุณ แล้วก็เห็นใจคุณมากๆเลยนะคะ ชาวกรกฎ พลังงานของคุณนะคะ อัศวินถ้วย เหมือนช่วงเวลานี้นะคะ คุณกำลังจะไปต่อกับความฝัน มีคนที่สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ เหมือนกับความรู้สึกของคุณเนี่ยมันเริ่มต้นดีขึ้น อาจจะเป็นคนที่เป็นพลังงานอย่างชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เมถุนแล้วก็ตุล ชาวธาตุลมที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้คุณเนี่ยไปได้ดีกว่าเดิม Lovers หรือเป็นคนที่เข้ามาในฐานะคนรักนะคะ คนโสดมีลุ้นนะคะ กับความรักครั้งใหม่ ความรักจากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ The Fool ที่อยู่ด้านบน แล้วก็ อาจจะเป็นคนโสดที่โสดมานานแล้วนะคะ ได้เจอกับความรักที่เป็นทั้งสองถ้วย Lover ความรักที่เข้าใจ ความรักที่เห็นใจ ความรักที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ พลังงานความรักขึ้นมาดีนะ โอ้ยคุณจะได้รับความยุติธรรมแล้วดีใจด้วยนะคะ ชาวกรกฎนะคะ ปัญหาอะไรหนักๆที่คุณอาจจะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ทำงานหนักแต่เขาไม่เห็นค่าของคุณนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมหรือในหนึ่ง คุณจะเป็นผู้สร้างความยุติธรรมด้วยตัวของคุณเองนะคะ ถ้าหัวหน้าถ้าบอสไม่ให้ความยุติธรรมกับชาวกรกฎ กรกฎจะเป็นผู้ตัดสินปัญหาทั้งหมดด้วยตนเองนะคะ จะเป็นผู้ที่หาความยุติธรรมให้กับตัวของคุณเอง โดยมีคนที่รักคุณเนี่ยคอยช่วยเหลือคุณนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างดีๆที่เข้ามาในชีวิตของชาวกรกฎนะคะ หรือบางคนอาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้ว ตอนนี้ชีวิตกำลังเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็ได้นะคะ สี่เหรียญการเงินก็ดีนะเห็นไหมการเงินเนี่ยตอนนี้เริ่มมีเก็บแล้วนะคะมีเหลือเก็บแล้วนะคะสี่เหรียญกอดเงินแน่นเลย <laughs> นะคะ อาจจะเก็บไว้ลงทุนหรือทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะสี่เหรียญตรงนี้ ต้องระวังนะกลัวมีคนมาแบบเบียดเบียนนะระวังคนมายืมแล้วแบบ อาจจะไม่เจตนาดีกับคุณนะโอ้ดูสิใบสุดท้ายของคุณนะคะคุณได้ไพ่ของ10ถ้วยด้วยดูสิ เหมือนกับช่วงเวลานี้นะคะตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะ ดูแลครอบครัวได้นะคะอาจจะมีการพลิกสถานการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตนะคะหรือบางคนทำงานหลายอย่างเงินเข้าหลายทางแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้สถานะทางการเงินเริ่มกลับมามั่นคง แล้วก็มีเกณฑ์นะคะที่คุณจะใช้เงินเก็บ ในการซื้อบ้านซื้ออะไรบางอย่างเพื่อให้ความสะดวกสบายกับครอบครัวซื้อบ้านซื้อรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือมีการซ่อมแซมบ้านขยับขยายนะคะเห็นไหมตกแต่งบ้านหรือว่าซื้อบ้านใหม่แล้วดูสิเข้าไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะอาจเป็นบ้านที่มีพื้นที่นะคะมาทำอะไรหมูกระทะ <laughs> ทำปิ้งบาร์บีคิวกินกันนะคะอารมณ์แบบนี้นะคะดูมีความสุขนะคะเหมือนกับตัวคุณเนี่ย ตอนนี้เห็นคุณค่าเห็นความเข้าใจในความเป็นครอบครัวแล้วหรือบรรยากาศในครอบครัวที่อาจจะเคยแบบห่างเหินกันไม่เข้าใจกันหรือขัดแย้งกันตอนนี้เริ่มกลับมาดีต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะความเป็น10ถ้วยนะคะเหมือนสุดท้ายคุณจะเลือก ครอบครัวนะคะเลือกเวลาที่ได้มีอยู่กับครอบครัวเลือกการกลับมาดูแลตัวตนหรือดูแลสุขภาพของตัวคุณหรือว่าคนในครอบครัวนะคะชาวกรกฎ โอเคนะคะการงานการเงินขึ้นมาดีนะคะคนที่ ตกงานมานานนะคะอาจารย์รู้สึกว่ามีโอกาสแล้วนะคะ Justice นะคะสอบเข้าแข่งขันสอบเข้ารับราชการได้กำลังจะมีการเดินทางไปรับตำแหน่งหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะเจอกับผู้ใหญ่หรือเจ้านายที่ดุๆนะดูเอาจริงเอาจังแต่เหมือนกับว่าลึกๆอะ lover เขารักเขาช่วยเหลือคุณเขาเข้าใจความเป็นตัวของคุณนะคะชาวกรกฎนะเพราะนั้นตรงนี้อัศวินถ้วยตรงนี้หมายถึงว่าชาวกรกฎมีความอ่อนโยนมีความสุภาพนะคะกับคนอื่นๆแล้วมันทำให้คนอื่นๆเนี่ยเหมือนกับว่า มีความเอ็นดูมีความเมตตาให้กับคุณมากๆนะคะชาวกรกฎนะตรงนี้นะคะตรงนี้อาจจะเป็นเหมือนกับว่าณหน้าทองนะตรงนี้ณเมตตาที่ทำให้คนอื่นๆเนี่ยเหมือนกับ คอยสนับสนุนนะคะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณคอยเอาใจช่วยคุณมากๆหรือแอบกระซิบบอกคุณก็ได้นะคะอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรไม่ควรทำใครควรเชื่อใครไม่ควรเชื่อเพราะว่าเนี่ยมันมีไพ่ของ justice ที่เข้ามาด้วยนะคะ The Key กับ justice นะคะคุณอาจจะรู้อะไรบางอย่างที่อาจจะต้องระวังตัวนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายนะเพราะนั้นตรงนี้อะไรที่เป็นไปในทางไม่ดีในเดือนมิถุนายนจะมีคนมาเตือนมาบอกคุณด้วยความหวังดีนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมในเรื่องการงานการเงินนะคะ ขอดูซิขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เรื่องการงานการเงินมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างมีไพ่ของสี่ถ้วยนะคะเหมือนกับต้องปรับนะคะให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะหรือบางคนที่รู้สึกว่างานเก่ามันไม่โอเคเบื่อแล้วทำงานซ้ำซากจำเจตำแหน่งไม่ขึ้นอยู่กับที่แบบนี้นะคะกำลังจะมีการคิดเปลี่ยนแปลงนะคะ คิดหางานใหม่หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะบางคนอาจจะออกไปแล้วบางคนอาจจะกำลังเริ่มหาทางออกนะคะ มีไพ่ของ5ไม้เท้านะคะเหมือนตัวคุณยังมีความคิดขัดแย้งอะไรบางอย่างในใจนะคะบางทีการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ความกล้าหาญนะคะ courage ที่มันขึ้นมานะคะ หรืออาจจะต้องอาศัยแรงจูงใจนะคะการมีอิสรภาพทางการเงินที่มากขึ้นนะคะอาจจะเป็นหนทางอะไรที่ทำให้ชาวกรกฎเองกล้าเปลี่ยนแปลงนะคะกล้าออกมาจากจุดเดิมที่คุณอาจจะตกเป็นทาสของความมั่นคงนะคะมาสู้ใหม่มาทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อให้ได้เงินเยอะขึ้น Tower นะคะบางคนกลัวว่าจะต้องมีปัญหาขัดแย้งนะคะมองหน้ากันไม่ติดกับหัวหน้ากับใครที่ถ้าเราไปลาออกแล้วนะคะ อาจจะเป็นความกังวลที่คุณคิดนะคะอยู่ในใจนะคะมาตลอดเลยก็ได้แต่ว่าดูสินะคะ อาจจะมีความขัดแย้งหรืออะไรบ้างแต่ว่า มันเป็นความขัดแย้งเพื่อให้คุณได้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะพลังของเดอะซันที่เกิดขึ้นนะคะเพราะนั้นตรงนี้ใครหลายๆคนนะคะที่อาจจะแบบ อยู่กับความเบื่อหน่ายนะคะดูสิเบื่อหน่ายปัญหามัน ก็ เข้ามาตลอดนะคะแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะบางทีอาจจะต้องขยับขยายหางานประจำเพิ่มหางานพิเศษทำนะคะหรือทำธุรกิจส่วนตัวอะไรบางอย่างควบคู่ไปกับงานประจำหรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนสายงานนะคะการออกมาทำอะไรบางอย่างด้วยตัวของตัวเองหรือโยกย้ายไปทำงานในบริษัทอื่นที่มีระบบความก้าวหน้าความยุติธรรมที่ดีกว่าเดิมนะคะเราจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นพลังของเดอะซันที่เข้ามานะคะ นะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะอาจจะคุณจะได้ก้าวไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตของคุณเลยในอนาคตก็ได้นะตรงนี้นะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่บางคนที่เริ่มทำไปบ้างแล้วนะคะเริ่มประสบความสำเร็จมากๆนะคะเก็บเงินแต่งงานได้แล้วนะคะหรือมีข่าวดีจะมีลูกในเดือนมิถุนายนนี้แล้วก็ได้นะคะพลังเดอะซันที่เข้ามาเพราะว่าดีหมดครบทุกด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการเงินการทำงานนะคะหรือในเรื่องความรักนะคะ หรือในเรื่องของตำแหน่งที่ก้าวหน้าขึ้นนะ เปลี่ยนแปลงแล้วน่าจะดีขึ้น มาดูในเรื่องของ ความรักกันบ้างนะคะ ความรักคนโสดอาจารย์ว่าดีนะ มีโอกาสได้พบคู่นะคะ ความรักของคนในครอบครัวนะคะ ก็เหมือนกับว่า คุณเลือกที่ให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นนะคะ ไหนขอดูซิ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมในเรื่องความรัก อุ้ย มีไพ่ของราชาไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คู่รักของชาวกรกฎ6ดาบ หรือบางคนเป็นรักทางไกล อาจจะมีโอกาสได้เดินทางมาพบกันมาหากันนะคะ หรือมีข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ มีไพ่ของเดวิล แล้วก็มีไพ่ของเดอะมูน บางคนนะคะ อาจจะกำลังเคลียร์ใจอะไรกันบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป เขาอาจจะไปมีใครหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้านะคะ อาจจะมีการเดินทางมาเคลียร์หรืออะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ หรือบางทีเขาไม่มีเวลาให้คุณหรือเปล่า คุณคิดไปต่างๆนานานะคะ มีไพ่ของหนึ่งดาบ มีไพ่ของสองไม้เท้านะคะ มีไพ่ของ Emperor ค่ะ ไพ่ไหล <laughs> แล้วก็ Strength นะคะ เหมือนกับ ในที่สุดแล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ย สองไม้เท้าหนึ่งดาบนะคะ อาจจะรอที่จะเคลียร์ รอที่จะปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นคนรักของคุณนะคะ Emperor เขาเป็นคนที่ดูวางตัวเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าทำตัวว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา เขามีอำนาจเหนือเรานะคะ Emperor จักรพรรดิตรงนี้นะคะ ก็อาจจะอยากให้คุณง้อก่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ บางทีอาจจะเป็นฝ่ายของชาวกรกฎเองนะคะ ตรงนี้ที่เราเนี่ยอาจจะต้องใช้สติปัญญาใช้คำพูดที่ทำให้สิงโตที่ดุร้ายอย่างเขาเนี่ยกลายเป็นลูกแมวเชื่องๆสำหรับเรานะคะ ชาวกรกฎสุดท้ายอ่ะเหมือนความรักของคุณสเตนยังกลับมาปรับความเข้าใจกลับมามีความ มีเป้าหมายที่วางไว้ร่วมกันยังพร้อมที่จะไปด้วยกันอยู่นะคะ ใครที่อาจจะมีเรื่องราวเข้าใจผิดนะคะ อาจจะยอมลดทิฐิลดอีโก้ลงสักนิดนึง นะ ลองพูดคุยกันดีๆนะคะ ใช้ความฉลาดของเรานะคะ ในการทำความเข้าใจเขา แล้วเราจะได้แบบว่า สามารถที่จะปราบเขาได้ ปราบพยศของเขาได้ <laughs> หรือไพ่สลับตัวตนกัน คุณเป็นฝ่ายถูกปราบก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ คนเรารักกันถ้าเป็นคู่กันมันจะรู้ทางกันนะคะ รู้ทางกันว่าควรจะง้อกันอย่างไหน ควรจะพูดยังไงอะไรแบบเนี้ย ทีนี้มาดูเรื่องราวความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะคะ จะมาดูใหม่หมดเลยนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีไพ่ของ7ถ้วยนะคะ เอ๊ะมันแวบไปไหม <laughs> วันนี้ไม่รู้เปิดโหมดไหน บางทีมาให้มันนิ่งนะคะ แต่ทำไมอยู่ดีมันแวบ มีไพ่ของ9ถ้วย มีไพ่ของ Empress นะคะ ไพ่ราชินีจักรพรรดินีก็ได้ Hermit นะคะ ไพ่ของฤาษี มีไพ่ของ2เหรียญนะคะ โอ้3ดาบนะคะ High Priestess ค่ะ 6เหรียญ เหมือนกับตรงนี้นะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งของเขาหรือเปล่าในความรู้สึกของคุณนะคะ 9ถ้วยเขามีโอกาสเลือกนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็น Emperor หรือ Empress นะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานมีฐานะที่ดีนะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่โด่งดังมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ หรือเป็นระดับผู้บริหารระดับหัวหน้าก็ได้นะคะ เหมือนคุณกับเขาอาจจะเจอกันแบบ เหมือนฝันไปได้เจอกันแบบฟุกๆนะคะ 7ถ้วย 9ถ้วย เหมือนเขาอาจจะเป็นคนที่ตรงสเปคของคุณมากๆ หรือคุณตรงสเปคของเขามากๆนะคะ ตรงไทป์ของเขามากๆก็ได้ แล้วก็เหมือนกับ มันเป็นความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันนะคะ เหมือนเคยฝันนะคะ ที่ว่าสักวันหนึ่งจะได้มาร่วมชีวิตกัน สักวันหนึ่งจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันที่เปิดเผยได้นะคะ แต่เหมือนกับว่า3ดาบที่เกิดขึ้นนะ เหมือนชาวกรกฎ คุณอาจจะมารู้ที่หลังก็ได้นะคะ เนี่ย2เหรียญ แล้วก็3ดาบมารู้ที่หลังนะคะ เหมือนตอนแรกไม่แน่ใจว่าเขามีใครหรือเปล่า เหมือนตอนหลังมารู้ที่หลังว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกเศร้านะ High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์คนนี้นะคะ คนที่ต้องนิ่ง คนที่ต้องแบบว่า เหมือนกับรอดูท่าทีของเขาอะนะ หรือรอว่าสักวันหนึ่งนะคะว่า6เหรียญ เหมือนเขาจะให้โอกาสเราในการที่เขา อาจจะโสดแล้วไม่มีใครแล้วนะคะ แล้วมามีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นนะคะขอดูบทสรุปตรงนี้หน่อยนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บทสรุปของคุณในช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มีไพ่ของราชินีเหรียญนะคะ 10ไม้เท้า 8ไม้เท้านะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ของเพศเดียวกันก็ได้นะคะ หญิงหญิงชายชายหรือหญิงชายได้หมดนะ มีไพ่ของ6ไม้เท้านะคะ 3ไม้เท้านะคะ Magician ค่ะ โอ้เดท <laughs> เหมือนกับตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ มันมีปัญหา มันมีอุปสรรคเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ดูสิ 10ไม้เท้าอะนะคะ อุปสรรคเต็ม10มา10เลยนะคะ มันเลยทำให้เหมือนกับตัวคุณเองอะนะคะ เหมือนตอนนี้เราต้องกลับมาโฟกัสนะคะ ความเป็นราชาหรือราชินีเหรียญ โฟกัสกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ เรื่องการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือการเงินของตัวคุณนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองในเวลานี้นะคะ อาจจะมุ่งมั่นนะคะ 8ไม้เท้าในการเติบโตในหน้าที่การงานนะคะ ส่วนเรื่องของความรักอะนะคะ มันยังเป็นอะไรที่ยังเจออุปสรรคร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ารอนะคะ รอให้เขาทำอะไรสักอย่างเพื่อเรา เราอาจจะต้องอยู่นิ่งๆ ราชินีไม้เท้าอยู่นิ่งๆนะคะ รอคอยเขาไปก่อนนะ แต่เหมือนกับชาวกรกฎ คุณเป็นคนที่รักสัตว์นะตรงนี้นะคะ อยู่กับบ้านแล้วก็เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเลี้ยงอะไรตัวนู้นตัวนี้เข้าไป เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรบางอย่างเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ความเป็น6ไม้เท้าตรงนี้ เหมือนคุณยังรอเขาอยู่ยังมีความหวังอยู่นะคะ ว่าสักวันหนึ่งนะคะ คนรักของคุณนะ เขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่คุณประทับใจในตัวเขา ประทับใจในความสามารถของเขา เขาอาจจะกำลังจบกับความสัมพันธ์ที่เป็น ความรักครั้งเก่าของเขานะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ยังรออยู่หรือว่าเขาได้สัญญาอะไรกับคุณไว้หรือเปล่าว่าภายใน3เดือนนี้ เขาจะกลับไปจัดการกับปัญหาของเขาหรือเปล่า นะคะไหนดูซิว่าใช่ไหม เขาได้สัญญากับคุณไว้หรือเปล่า มีไพ่ของนักบวชนะคะ ก็อาจจะให้สัญญาให้ความหวังไว้นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคำพูดของเขาเขาเป็นนักบวชอะเหมือนเขาเชื่อถือได้อะนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาจะไม่หลอกคุณ เพราะว่าความรู้สึกระหว่างคุณกับเขานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่เหมือนกับเมื่อคุณได้เจอกัน มันเหมือนกับว่ามันมีความหลังระหว่างคุณกับเขาอะมีความหลังมานานแสนนานแล้ว มันเหมือนกับอาจจะเป็นความรักนะคะ ที่มันมาจากชาติภพก่อนก็ได้ แล้วพอได้เจอกันน่ะเหมือนมันเข้ากันได้ดีอ่ะ มันไม่ต้องปรับตัวไม่ต้องอะไรเลย ทุกอย่างมันคลิกกันหมด มันมี passion ต่อกันมากๆนะคะ เหมือนเขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยมานานแสนนาน ทำให้คุณไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้ แล้วก็ยังรอคอยเขาอยู่ นะคะ ชาวกรกฎนะ รอดูนะคะว่า 3 เดือนแล้วเขาจะจัดการกับปัญหาตรงนี้ให้กับคุณได้ไหมนะคะ แต่เหมือนเขาจะสัญญากับคุณไว้แล้วนะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ